หรือไอ้ไม้กันมองมันสั้นเอ้าเล่นกับวังไม่รู้
อันนู้นเขาเขาเรียกว่าความอดทนนู้น
ไอ้นู้นมันเบาตก
เออ
เข้าแล้วเราก็
นู้นตัวเยอะ
นี่ผมมาอย่างนี้ว่าได้โอ้ไปแล้ว
เนาะ
ได้หมดแล้ว นี่ตามไม่ได้ควันมาพ้นที่ไม่หรอ
ก็ตำแบบเก็บ
มามา ก็ว่าคือยาวดีว่าตัน
ๆมันก็ตู้อันนั้นอย่าดีว่าจันนะ
เคยทำเลย
มันจะมีมันนะวิว
อ๋อ
ใช่ไหมตาน้อง
อืมเขาวิ่งกันเขาไล่ไปเรื่อยว่าซึ่งวันนี้น้ำมันลดสักไอ้สักตั้งทีสภาพมันเปลี่ยนแปลง
มันมันเปลี่ยนไปเลย อืมหนูก็มามีเรียบร้อยเลยนู่นหนูต้องไม่จับ อุบิเหตุได้เลยนะ
มันตัวเลนี่นี่ปลาตัวเลนั่นแต่ว่าลำหัวจะกี่ตัว
โลกมัน
เอา
ต่อต่อโดมไม่โอ้มันมันไม่กดติดเมื่อนะ
มันเนี่ยมันนี่
ก็ว่ามีเรียบร้อยแล้วฮักเฉยแล้ว
แต่จนทำเรือหันนะ มันมันกลัวมันกิน
มันเดือดรีดอ่ะ รู้ไหมไก่เจือมัน
เคย
แบตเตอรี่อ่ะ
เคยวะ
แบตเตอรี่
ทะเล
มัน
อันนั้น
เออ หนูน้องกินตามปีนะ ตามกันตาจันนะ
บ่